สนิมนะ ปราบเซียนแล้วนะ
ก็เราจะเอาตัวบล็อกพันนะครับ เข้ามา บุก รถแมคโคร นะฮะ นี่น้ำมันแมคโครเต็มเลย เป็นการ เทสบล็อก นะครับ ถ่ายทำจากสถานที่จริงนะฮะ จาก MS Power Tools นะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่ เจ้าของรถนะฮะที่ให้เรามาถ่ายทำนะครับ คลิปนี้ แล้วก็มาถึงแล้วครับ จุดที่เราจะถ่ายทำนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าตัวบล็อกพันเนี่ย <coughs> มันจะแน่สักแค่ไหน
ลองดู มันจะสักแค่ไหน
สักแค่ไหน โอเค ถึงจุดแล้วครับ ตรงไหนฮะ
เนี่ยลองดู
อยากรู้ลองยิงนี่เลยน็อตสปอกเก็ตเนี่ยดูดิ
โอ้เรื่องนี้หมื่นกว่าเลยนะ
แข็งๆเลยเนี่ย
หมื่นกว่าเลยนะ
ตรงนี้เลยครับ
นี่มาเยอะๆดิ
ซื้อบล็อกมาหมื่นกว่า
มานี่เลย
ไอ้บล็อกแบบตัวบล็อกเบอร์เกอร์
ลอง test ดิ
ผมลืมเอาถุงมือมาป่ะนี้
เอาอะไรนะ
เดี๋ยวเครื่องพี่จะสกปรก
ไม่เป็นไร ของซื้อมาใช้งาน
ลืมเอาขาตั้งกล้องมา 6 แอมป์ไปเลยครับ
ไม่ใช่ เป็นขายไม่ได้
ประแจเบอร์อะไร24หรือ20ด้วย
ครับ น็อตโอ้โหตอนไม่มาตอนกำลังขันนี่อยู่
ไม่เจอ
เนี่ยจะลองยิงดูนี่ก็ได้ขันยังไง
อ๋อ เอาลองคลายตัวข้างหน้าดูดิ
เนี่ย
โอ้ข้างในหมดแล้ว
คลายข้างหน้าไว้เสียไว้สัก3-4ตัวพอ
ขอลูกบล็อกหน่อยครับ
นี่เบอร์17ไหม
เอาเบอร์17ในกล่องเราก็มี
นี่มันน่าจะเบอร์20กว่ามั้ง
นะฮะ เบอร์24เปล่าครับวันนี้
สนิมนะ ปราบเซียนแล้วนะ
สนิมจับเมื่อวานลองที่แมคโครแต่ว่าไอ้เกลียวใน
อันนี้มัน
มันยังใหม่อยู่
6 หุน6 หุนเอา6 หุนนี่พี่
บล็อกใหญ่อันนี้19
19
อยากจะลองยิงเนี่ย
เก้าบล็อกใหญ่มีไหมไม่รู้
อยากจะลองยิง sprocket เลยเนี่ยอยากรู้อ่ะ
ผมก็อยากรู้เนี่ย
เห็นมันโฆษณามันแรงอะนะ ไม่เอา
แค่กดก็กระชากครับแต่ว่าก็อยากลองจริงว่ามันสามารถ เอาออกจากไอ้น็อตพวกนี้จริงได้ไหม
บล็อกใหญ่เรามี
19 มีของคุณมี12เหลี่ยมนะ
ทดสอบ
ไม่ใช่อยากจะลองยิงน็อตที่มันสนิมขึ้นอย่างไอ้ sprocket เนี่ยมันเบอร์อะไรอ่ะ มันน่าจะเบอร์24 ป่ะ
Pocket เบอร์24ด้านไฟ ยิ่ง pocket เลยมันแน่นฝ่ายนั่น
อยากรู้ออกไม่ออกอ่ะ
ไอ้ pocket มันจะแน่นกว่า
แน่นน่าจะแน่นกว่าไอ้นี่มันยิงง่ายเพราะมันเหมือน
ใช่ pocket เบอร์23มาผม
น็อต
คันนี้ซื้อตอนผมเรียนมหาลัยคันนี้นะ20
เหลือ23ไปเลย
ปีละ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อผมบอลครับ
พี่บอลนะครับทำเกี่ยวกับนี่เลยครับ
ก็เนี่ยรับจ้างให้เช่าถมที่ รื้อถอนมั่งอะไรมั่ง
ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยพี่เดี๋ยวมีคนสนใจนี่ได้ติดต่อมาหาพี่บอลได้ด้วย
ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์ 0898897755 ครับผม
จานฝายบล็อกที่เมื่อกี้6
ครับ
หุนนะ
เดี๋ยวติดต่อพี่บอลได้เลยนะครับต้องการถมที่เคลียร์ที่นะ
เอาเบอร์ 23นี่
เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
เหลือ
มายิง sprocket กันน็อต sprocket
ค้ อนเล็กนะครับ เหลี่ยมมันไม่ได้เดี๋ยวค้อนตีเข้าไปหน่อย
เบอร์ 23 มา
อ๋อได้อยู่
ได้ป่ะ
มันเหลือ23แล้วน็อตอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ออกเว้ย
รู้ป่ะ
ออกเว้ย
ออก
ออกเว้ย
ไม่รูดนะออกนะ
ออกเว้ย
เออเอา
อ่ะดูนะสนิมนะเนี่ย
ไอ้นี่สนิมนะครับนี่นะสนิมนะครับ
สนิมนะเนี่ย
ฝุ่นกระจายเลยครับเอานี่นะครับ ตัวที่3
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ราคา 7,900 ครับแต่ว่าลดให้พี่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้ว เนี่ยเรามาขอรีวิวนะครับ
โอ้โหออก แจ๋วเลยถ้าอย่างนี้ออกนะโอเคแล้ว
โอ้
ขอบคุณพี่บอลเลยครับเนี่ยได้ของใช้แล้วครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ยิงเข้าด้วย
ลองยิงเข้าใช่ไหม
อ้าวเรา
ยิงเข้า
ยิงเข้าเดี๋ยว
เอาให้มันขาดคาเลยไหม
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ไหนลองนะ
ยิงเข้าต้องปรับให้เหลืออยู่ที่ประมาณสัก650ก็พอมั้งครับผมว่า พอไหมฮะ
เบอร์ไหน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ออกมาปึ๊ดง่ายเลย
กดก่อนนะกดก่อนกดตัวเครื่องก่อนนะ อันนี้เบอร์2ผมกดเครื่องนะ กด กดอีกทีนึงครับ
แต่เราพอมือไปก่อนเราทุนไม่น้อยทุนน้อย
กดครับ
สามเอ้ยเมื่อกี้เรายิงเบอร์หนึ่งเหรอ
เมื่อกี้ออกอันนี้ออกอย่างเดียว
นี่เบอร์หนึ่ง
นี่เบอร์หนึ่งได้แล้ว
เอ้ยเมื่อกี้เรายิงเบอร์หนึ่งออกเหรอ
เมื่อกี้ยิงออกไม่มีมันออกไปเลยฮะ
อ๋อ
นี่การขันเข้า650 นิวตันนะครับ
บล็อกขัดเลย
บล็อกขัด <laughs> บล็อกขา650 นิวตันในการขันเข้านะครับน็อต sprocket ของรถแมคโครนะฮะ
จริงๆมันก็เทียบเท่ากับพวก PC 200เพราะว่ามันเป็นตัวเดินใหญ่มาก
120
โอเค
โอเค ได้ขอบคุณมากครับพี่บอลมีอะไรเพิ่มเติม
ปีครับขอบคุณครับ
ไอ้ แหมจะได้ปืนฉีดน้ำมาฉีดพวกนี้มันแรงไม่พอ
ไม่พอ
<laughs> ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับพี่บอลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ถ้ามีใครสนใจนะครับ ถมที่นะครับ รับตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์พี่บอลได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับจาก MS Power Tools ครับ ขอบคุณครับพี่บอล สวัสดีครับ